同学们你好สวัสดีครับท่านผู้เรียนนะครับก็กลับมาเรียนภาษาจีน กับอาจารย์ชวนอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะสอนเป็นนิทานเหมือนเดิมนะครับ นิทานเรื่องนกน้อยนะครับ กับดอก Morning Glory นะครับ นกน้อยกับดอก Morning Glory นะครับเนื้อเรื่องอาจะเป็นอย่างไรก็มาติดตามกันนะครับ ตัวสองตัวนี้อ่านว่า小鸟เสียวเสียงสอเสือเหนียวเสียงนอหนูนะครับ小鸟ก็คือลูกนกหรือนกน้อยนะครับ小鸟和和คำนี้แปลว่าและหรือแปลว่ากับนะครับ เชียนหนิวฮวานะเชียนหนิวฮวา เชียนหนิวฮวาเป็นชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับฝรั่งเขาเรียกว่าดอก Morning Glory นะครับดอก Morning Glory นะครับ อ่าคนจีนเรียกว่าดอก จูงวัวนะครับ เป็นชื่อไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าดอกจูงวัวนะคำว่าเชียนคำนี้แปลว่าจูงนะครับ จูงนะจูงมือจูงควายนะเรียกว่าเชียนนิ้วนิ้วคำนี้แปลว่าวัวนะครับฮวาแปลว่าดอกไม้นะครับเชียนหนิวฮวาก็เป็นชื่อของดอกไม้ ชนิดหนึ่งเป็นไม้เลื้อยชื่อว่าดอก Morning Glory นะครับ อ่านทั้งหมดนะครับ小鸟和牵牛花อีกเที่ยวครับ小鸟和牵牛花นะครับก็เป็นชื่อเรื่องของนิทานจีนเรื่องนี้นะครับเรื่องนกน้อยกับดอก Morning Glory นะครับ อ่าต่อไปอี้จือก็คือหนึ่งตัว อี้จือหนึ่งตัวนะครับอี้แปลว่าหนึ่งจือแปลว่าตัวหนึ่งตัว小鸟ก็คือนกน้อยหรือลูกนกนะครับ小鸟นกน้อย จู้จ้ายก็คืออาศัยอยู่ที่จู้จ้ายสู้สร้างสู้แปลว่าต้นไม้สร้างแปลว่าข้างบนนะบนต้นไม้เรียกว่าสู้สร้างสู้สร้างนะครับ อ่านทั้งประโยคนะครับ一只小鸟住在树上เที่ยวครับ一只小鸟住在树上อ่ะก็แปลเป็นภาษาไทยแปลว่า มีนกน้อยอยู่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้เข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับเหมยเทียนเหมยเทียนก็คือทุกวันอ่าทุกวันเลยเรียกว่าเหมยเทียน เฟยคำนี้แปลว่าบินนะเฟยเฟยเซี่ยก็คือบินลงมา เฟยเซี่ยสู้หลายนะก็คือบินจากต้นไม้ลงมา สู้แปลว่าต้นไม้หลายแปลว่าลงมานะครับเฟยเซี่ยสู้หลายก็คือบินจากบนต้นไม้ลงมาเข้าใจนะครับ เหอคำนี้แปลว่ากลับ เหอ 小花 อ่า和小花ก็คือกับ เจ้าดอกไม้น้อยอ่า小花ก็คือดอกไม้เล็กๆนะเจ้าดอกไม้เล็กๆดอกไม้น้อยๆ小花小草ก็คือหญ้าเล็กๆเนี่ย小草草คำนี้แปลว่าหญ้านะครับ小草คือหญ้าเล็กๆ一起玩一起แปลว่าด้วยกันนะครับหวานแปลว่าเล่นเล่นด้วยกันคนจีนพูดว่า一起玩一起玩นะครับอ่านทางประโยคนะครับ每天啊飞下树来和小花小草一起玩อีกเที่ยวครับ每天飞下树来和小花小草一起玩นะครับก็แปลไทยแปลว่าทุกวันนะครับจะบินลงมาจากต้นไม้มาเล่นกับเจ้าดอกไม้น้อยกับเจ้าหญ้าน้อยด้วยกันนะครับเข้าใจความหมายนะครับ อ่าต่อไปนะครับอี้เทียนอี้เทียนก็คือวันหนึ่งอ่ามีอยู่วันหนึ่งเรียกว่าอี้เทียนอี้แปลว่าหนึ่งเทียนแปลว่าวัน อี้เทียนอ่ามีอยู่วันหนึ่ง小鸟ก็คือนกน้อย ปิ้งเลอะนะปิ้งคำนี้แปลว่าป่วยนะครับปิ้ง ปิ้งนะครับปิ้งแปลว่าป่วยปิ้งเลอก็คือป่วยแล้ว小鸟病了小鸟病了ก็คือเจ้านกน้อยป่วยเสียแล้วนะครับ小鸟病了เข้าใจนะครับ อ่าต่อไปนะครับฟ่งเซียนฮวา อ่าฟ่งเซียนฮวานะครับฟ่งเซียนฮวาก็เป็นชื่อของดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับฟ่งเซียนฮวาอ่าเรามาแยกแปลนะครับฟ่งคำนี้แปลว่าหงส์นะครับ เซียนเซียนคำนี้แปลว่าอ่าเทวดาหรือแปลว่าเทพนะเทพยดาก็ได้นะเซียน นะครับเป็นเทพนะครับฟ่งเซียนฮวานะครับก็คือดอกฟ่งเซียนฮวา อ่านะครับฟ่งเซียนฮวาดอกฟ่งเซียนฮวาคนไทยเรียกว่า อ่าดอกอ่าต้นอ่าต้นเทียนดอกนะครับหรือต้นเทียนบ้านนะครับ ต้นเทียนดอกหรือต้นเทียนบ้านนะคนไทยเรียกดอกไม้ชนิดนี้ว่า เทียนดอกหรือเทียนบ้านนะครับเป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ประดับชนิดหนึ่งคนไทยเรียกว่าต้นเทียนบ้านหรือต้นเทียนดอกนะครับแต่คนจีนเรียกว่าฟ่งเซียนฮวาฟ่งเซียนฮวาถ้าแปลเป็นภาษาไทยตามเนื้อตามภาษาจีนก็แปลว่าดอก เทพแห่งหงส์นะครับดอกเทพแห่งหงส์นะแต่เราก็เรียกว่าดอกฟ่งเซียนฮวาแล้วกันนะครับเพราะคนจีนจะเข้าใจว่า ดอกฟ่งเซียนฮวาเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราพูดกับคนจีนว่าฟ่งเซียนฮวาเขาก็เข้าใจว่าเป็นดอกไม้ประดับชนิดหนึ่งนะครับคนไทยเรียกว่า ต้นเทียนดอกนะครับหรือต้นเทียนบ้านเข้าใจนะครับ เจียเจียก็คือพี่สาวพี่สาวเจียเจียนะครับ อ่าฟงเซียนฮวาเจียเจียก็คือพี่สาวที่ชื่อเป็นดอกไม้ฟงเซียนฮวา เสียงเสียงก็คือคิดที่จะอยากที่จะเสียงชี่ก็คือคิดที่จะไป小鸟家小鸟ก็คือนกน้อยนะครับเจียแปลว่าบ้าน小鸟家ก็คือบ้านของนกน้อยขั้นทาขั้นขั้นแปลว่าดูขั้นทาก็คือไปดูเขาไปดูมันนะทาแปลว่ามันนะครับ มันในนี้ก็หมายถึงเจ้านกน้อยนะครับอ่านทั้งประโยคนะครับ凤仙花姐姐想去小鸟家看它อ่านตามไปเที่ยวนะครับ凤仙花姐姐想去小鸟家看它นะครับ ก็แปลไทยก็แปลว่าอาดอก ฟงเซียนฮวานะครับที่เป็นพี่สาวอยากจะไปดูเจ้านกน้อยนะครับที่บ้านของมันนะครับเข้าใจความหมายแล้วนะครับอ่านตามเราสื่อเที่ยวหนึ่ง凤仙花姐姐想去小鸟家看它อีกเที่ยวครับ凤仙花姐姐想去小鸟家看它โอเคนะครับเข้าใจความหมายนะครับ อ่าต่อไปนะครับ可是可是นะ可เสียงขอไข่ซื่อเสียงสอเสือนะครับ可是แต่ว่าฟงเซียนฮวาอ่าก็คือดอกฟงเซียนฮวาจางเตอก็คือเติบโตเติบโตงอกขึ้นมาเติบโตขึ้นมาจางเตอ ตี้สร้างก็คือบนพื้นอ่าบนพื้นดินเรียกว่าตี้สร้างตี้สร้างบนพื้นดิน อ่านทางประโยคนะครับ可是凤仙花长得地上อีกเที่ยวครับ可是凤仙花长得地上อ่าก็แปลเป็นความหมายภาษาไทยนะครับก็แปลว่าอ่าดอกฟงเซียนฮวาแต่ว่าดอกฟงเซียนฮวาเกิดหรือเติบโตบน พื้นดินนะครับบนพื้นดินแต่ว่าดอกฟงเซียนฮวา เติบโตบนพื้นดิน สร้างผู้เหลียวนะเนี่ยว่าสร้างผู้เหลียวนะครับสามคำนี้ออกเสียงว่าสร้างผู้เหลียวก็คือขึ้นไปไม่ไหว ขึ้นไปไม่ได้นะครับขึ้นไปไม่ได้เลยสร้างผู้เหลียวสู้สู้แปลว่าต้นไม้ สู้นะครับแปลว่าต้นไม้สร้างผู้เหลียวสู้นะว่าสร้างผู้เหลียวสู้นะสร้างผู้เหลียวสู้ก็คือขึ้นไปบนต้นไม้ไม่ได้เลยก็เพราะมันเติบโต เฉพาะบนพื้นดินเท่านั้นนะครับเข้าใจความหมายนะครับ สร้างผู้เหลียวสู้ อ่าต่อไปนะครับ凤仙花姐姐凤仙花姐姐凤仙花ดอก凤仙花姐姐ก็คือพี่สาวเจิ้งจ้ายคำว่าเจิ้งจ้ายแปลว่ากำลังกำลังกระทำอยู่กำลังเป็นอยู่เจิ้งจ้ายฟาโฉ คำว่าฟาโฉแปลว่ากลัดกลุ้ม กลัดกลุ้มกลุ้มใจเป็นทุกข์ เศร้าโศกนะครับฟาโฉก็คือกำลัง กลัดกลุ้มอยู่กำลังกลุ้มใจอยู่นะครับฟาฟาโฉนะฮะแปลว่าเป็นทุกข์ก็ได้นะครับฟาโฉฟาโฉเป็นทุกข์นะครับ อ่านทั้งประโยคนะครับฟงเซียนฮวาเจียเจียเจิ้งจ้ายฟาโฉ อีกเที่ยวครับฟงเซียนฮวาเจียเจียเจิ้งจ้ายฟาโฉ นะครับก็แปลไทยแปลว่า พี่สาว ดอกฟงเซียนฮวานะครับกำลังเป็นทุกข์ใจอยู่เข้าใจความหมายนะครับ เชียนหนิวฮวานะฮะดอกเชียนหนิวฮวานะครับเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งเชียนหนิวฮวาหรือคน หรือคนคนไทยเรียกว่าดอก Morning Glory นะครับ Morning Glory นะครับเป็นไม้เลื้อยนะครับเป็นไม้เลื้อย เชียนหนิวฮวาเชียนหนิวฮวานะครับก็แปลว่าดอกเชียนหนิวฮวาหรือแปลว่าดอกจูงวัวก็ได้นะครับซัวฮวาเลอก็คือพูดขึ้นมาแล้ว ได้พูดขึ้นมาแล้วซัวฮวาเลอพูดขึ้นมาแล้วซัวแปลว่าพูดฮวาแปลว่าคำพูดนะพูดขึ้นมาแล้วซัวฮวาเลอ เชียนหนิวฮวา ซัวฮวาเลออีกเที่ยวครับเชียนหนิวฮวาซัวฮวาเลออีกเที่ยวครับเชียนหนิวฮวาซัวฮวาเลอนะครับก็แปลเป็นภาษาไทยว่าอ่าเจ้าดอก Morning Glory ก็พูดขึ้นแล้วว่า อ่าพูดขึ้นอย่างไรนะครับต่อไปนะครับอัวหุยแปลว่าฉันสามารถอัวหุย อัวแปลว่าฉันหุยแปลว่าสามารถนะครับ ชี่ชี่แปลว่าไปนะครับขั้นว่างแปลว่าเยี่ยมเยือนเยี่ยมเยือน เยี่ยมเยือนนะชี่ว่างชี่ว่างเสียวเหนียวเสียวเหนียว เสียวเหนียวก็คือนกน้อยเตอร์นะ我会去看望小鸟的อีกเที่ยวครับ我会去看望小鸟的อีกเที่ยวครับ我会去看望小鸟的นะครับก็แปลเป็นภาษาไทยแปลว่าฉันสามารถที่จะไปเยี่ยมเจ้านกน้อยได้นะครับ ก็คือเจ้า ดอก Morning Glory นะครับหรือคนจีนเรียกว่าดอกจูงวัวก็พูดแบบนั้นนะครับเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งบอกว่าฉันสามารถขึ้นไปเยี่ยมเจ้านกน้อยได้นะเพราะว่านกน้อยอยู่บนต้นไม้นะครับ เข้าใจความหมายนะครับ อ่าต่อไปนะ你们อ่ากับพวก你们พวกคุณอ่า你们พวกคุณอ่าภาษาพูด你们พวกคุณนะครับ 看着吧อ่าคอยดูแล้วกันนะ看着吧看แปลว่าดูเจอก็คือกำลังทำอยู่看着吧ก็คือคอยดูแล้วกันนะ看着吧คอยดูแล้วกัน你们看着吧พวกคุณคอยดูแล้วกันนะ牵牛花ก็คือดอก Morning Glory หรือดอกจูงวัวนะครับ把自己ก็คือเอาตัวเอง把自己的藤อ่า藤คำนี้นะครับ自己的แปลว่าของตัวเองของตนเองอ่าจำไว้นะ自己的自己的ของตนเองของตัวเอง藤แปลว่าเถาวัลย์ เถาวัลย์ของตัวเองมันเป็นไม้เลื้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเถาสามารถเลื้อยไปไหนก็ได้นะครับเรียกว่าจื้อจีเตเถิงเถาวัลย์ของตัวเองฉันฉันก็คือพันรอบ พันรอบหรือมัดรอบเรียกว่าฉันนะครับก็คือไม้เลื้อยมันสามารถที่จะพันรอบอะไรก็ได้กิ่งไม้หรืออะไรก็ได้เพื่อขึ้นไปที่สูงได้ทั้งนั้นเรียกว่าฉัน ฉันนะแปลไทยตัวตัวภาษาจีนตัวนี้ฉันแปลว่าเลื้อย เลื้อยนะพันรอบหรือเลื้อยเลื้อยขึ้นไปพันรอบขึ้นไปนะครับจ้ายจ้ายแปลว่าที่ต้าสู้ต้าสู้แปลว่าต้นไม้ใหญ่นะครับสู้แปลว่าต้นไม้ต้าแปลว่าใหญ่ต้าสู้ต้นไม้ใหญ่สร้างก็คือบนบนต้นไม้ใหญ่ ต้าสู้สร้างอีกเที่ยวครับต้าสู้สร้างเข้าใจนะครับ ทีนี้อ่านทั้งประโยคนะครับ牵牛花把自己的藤缠在大树上เที่ยวครับ牵牛花把自己的藤缠在大树上อีกเที่ยวครับ牵牛花把自己的藤缠在大树上อ่าทีนี้ก็มาแปลความหมายเป็นในภาษาไทยนะครับก็แปลว่าเจ้าดอกจูงวัวหรือ Morning Glory เนี่ยก็ใช้เถาวัลย์ของตัวเองพันรอบต้นไม้ใหญ่ขึ้นนะขึ้นไปนะครับเข้าใจความหมายนะครับ ต่อไปสื่อสื่อคำนี้นะเสียงสอเสือสื่อแปลว่าใช้สื่อจิ้นจิ้นแปลว่าแรงหรือกำลัง สื่อจิ้นอ่าสื่อจิ้นสื่อจิ้นนะครับก็คือใช้แรงอ่าใช้กำลังใช้ความพยายามนะสองคำนี้อ่านว่าสื่อจิ้นสื่อจิ้น อ่าสื่อจิ้นเตออ่าก็คือโดยใช้ความพยายามโดยใช้ความพยายาม จางยาจางยาก็คืองอกงอกขึ้นมาจางจางแปลว่างอกขึ้นหรือโตขึ้น ผาผาผานี่แปลว่าไต่หรือแปลว่าเลื้อยอ่าไม้เลื้อยนะไต่ขึ้นเลื้อยขึ้นเรียกว่าผา ผานะใช้กับภูเขาแปลว่าไต่เขานะครับแต่ในนี้ให้ใช้คำว่าเลื้อยเลื้อยขึ้นไปผาอ่าจางยาผายาจางยาผายาก็คือ อ่า งอกขึ้นไปแล้วก็เลื้อยขึ้นไปนะครับ จางยาผายาจางยาผายา ก็แปลว่างอกไปเลื้อยไปงอกไปเลื้อยไปเติบโตไปเลื้อยไปนะครับอ่าอ่านทั้งหมดนะครับ使劲的长呀爬呀อีกเที่ยวครับ使劲的长呀爬呀อีกเที่ยวครับ使劲的长呀爬呀นะครับว่าแปลเป็น ภาษาไทยทั้งประโยคแปลว่านะก็คือ โดยใช้ความพยายามนะครับงอกไปแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะครับเข้าใจความหมายนะครับ ต่อไปนะครับอี้เทียนก็คือหนึ่งวันอี้แปลว่าหนึ่งเทียนก็คือวันอี้เทียนหนึ่งวันนะครับเจ้าเฉินเจ้าเฉินก็คือเช้าตรู่เช้าตรู่นะครับเจ้าเฉินอี้เทียนเจ้าเฉินก็คือเช้าตรู่ของวันหนึ่ง เช้าตรู่ของวันหนึ่งนะครับท่าอ่าท่า อ่าท่านี้หมายถึงเขาเขานี้หมายถึงต้น Morning Glory หรือเชียนหนิวฮวานะครับอ่ามัน จงหยีก็คือในที่สุดนะในที่สุดนะจงจงหยีนะครับ จงหยีจงหยีในที่สุดจงหยีในที่สุดนะครับผาเต้าเลยก็คือ เลื้อยขึ้นไปแล้วหรือไต่ขึ้นไปถึงแล้วผาเต้าเลยผาเต้าเลย เหนียวอัวก็คือรังนกเหนียวแปลว่านกนะอัวแปลว่ารังรังนกเหนียวอัวรังนกเปียนก็คือข้างๆเรียกว่าเปียนนะครับ อ่านทั้งประโยคนะครับ他终于爬到了鸟窝边อีกเที่ยวครับ他终于爬到了鸟窝边อีกเที่ยวครับ他终于爬到了鸟窝边อ่ะก็แปลเป็นภาษาไทยก็แปลว่า ในที่สุดนะครับ มันก็ได้ เลื้อยขึ้นไปจนถึงข้างๆรังของนกเข้าใจความหมายนะครับ ต่อไปนะครับอีขั้นก็ได้เห็นอีขั้นก็ได้เห็นเสียวเหนียวเสียวเหนียวก็คือนกน้อยหรือลูกนกนะครับเสียวเหนียวซุยเต๋อก็คือนอนหลับ นอนหลับเจิ้งเซียงเจิ้งเซียง เจิ้งเซียงก็คือ เซียงก็คือหอมหวานเจิ้งเซียงก็คือหอมหวานที่สุดเลยเจิ้งเซียงซุยเต๋อเจิ้งเซียงก็คือนอนหลับอย่าง ฝันหวานเลยนะครับ ซุยเต๋อเจิ้งเซียง เข้าใจนะครับ ซุยเต๋อเจิ้งเซียงนะซุยเต๋อก็คือนอนหลับ เจิ้งก็คือ อย่างแท้จริงอย่างจริงจังตรงเผงตรงประเด็นเซียงแปลว่าหอมนะครับ เจิ้งเซียงก็คืออย่างหอมหวน หอมหวนอย่างแท้จริง นะครับหอมหวนอย่างแท้จริงเซียงคำนี้คำเดียวแปลว่าหอมนะครับซุยเต๋อเจิ้งเซียงก็แปลไทยก็แปลว่านอนหลับอย่าง มีความสุขนะนอนหลับอย่างมีความสุข 小鸟睡得正香呢小鸟睡得正香呢นะครับทั้งประโยคก็แปลว่าเจ้านกน้อยก็ กำลังนอนหลับอย่างมีความสุขนะครับเข้าใจความหมายนะครับ ต่อไปนะครับเชียนหนิวฮวานะครับดอก เชียนหนิวฮวาหรือดอก Morning Glory หรือคนไทยอาจจะเรียกว่าดอกลำโพงนะครับ เชียนหนิวฮวา ชุยอ่าชุยแปลว่าเป่าชุยฉี่ร้ายคือเป่าขึ้นมาเป่าเป่าขึ้นมาชุยคำนี้นะแปลว่าเป่า นะครับหรือแปลว่าพัดก็ได้ฉี่ร้ายก็คือขึ้นฉี่เลอแปลว่าขึ้นมาแล้ว ชุยฉี่เลอก็คือเป่าขึ้นมาแล้วนะครับชุยฉี่เลอ เสี่ยวคำนี้แปลว่าเล็กลาปานะลาปาคำนี้แปลว่าแตร แปลว่าแตรนะครับหรือแปลว่าลำโพงก็ได้เสี่ยว ลาปาก็แปลว่า ลำโพงเล็กๆหรือว่าแตรตัวเล็กๆเรียกว่าเสี่ยวลาปานะครับ อ่านทั้งประโยคนะครับเชียนหนิวฮวา ชุยฉีเลอเสี่ยวลาปาอีกเที่ยวครับเชียนหนิวฮวาชุยฉีเลอเสี่ยวลาปาอีกเที่ยวนะครับเชียนหนิวฮวาชุยฉีเลอเสี่ยวลาปานะครับก็แปลไทยนะครับแปลว่าดอก เชียนหนิวฮวาหรือดอก Morning Glory หรือเรียกว่าคนไทยอาจจะเรียกว่า ดอกลำโพงนะครับได้เป่าแตรเล็กๆขึ้นมาแล้วก็คือได้ได้ เป่าแตรนะครับเล็กๆขึ้นมาแล้วก็หมายถึงเป่าดอกดอกของมันนะคล้ายๆแตรนะครับคล้ายๆแตรคล้ายๆลำโพงเล็กๆนะครับ เชียนหนิฮวาชุยฉีเลอเสี่ยวลาปา ตีตี ตาตีตีตานะตีตีตาก็เป็นเสียงของมันนะทับศัพท์นะตีตีตาก็ลักษณะของเสียงของแตรนะครับตีตีตา 牵牛花吹起了小喇叭滴滴答เที่ยวครับ牵牛花吹起了小喇叭滴滴答อ่าก็แปลไทยเที่ยวหนึ่งนะครับก็คือดอกเชียนหนิวฮวาหรือดอก Morning Glory หรือคนไทยอาจจะเรียกว่าดอกลำโพงนะครับ ก็ได้ เป่าแตรเล็กๆของมันเสียงดัง ตีตีตานะครับเข้าใจความหมายนะครับอ่าต่อไปปาก็คือทำให้เสียวเหนียวอ่าก็คือเจ้านกน้อยเหอและนะครับ เสี่ยวฮวาอ่าเสี่ยวฮวาก็คืออ่าเจ้าดอกไม้น้อยเสี่ยวชาวก็คือหญ้าใบหญ้าหญ้าน้อยๆนะครับ โต้โตก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนนะ เจ้าสิงเลอเจ้าสิงก็คือปลุกให้ตื่นอ่าปลุกให้ตื่นเรียกให้ตื่นนะครับเรียกว่าเจ้าสิงเลอ อ่า ปลุกให้ตื่นแล้วเจ้าสิ่งเลออ่าปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้วเจ้าสิ่งเลอเข้าใจนะครับอ่าทางประโยคอ่านนะครับ把小鸟和小花小草都叫醒了อีกเที่ยวครับ把小鸟和小花小草都叫醒了อีกเที่ยวนะครับ把小鸟和小花小草都叫醒了นะครับก็แปลเป็นภาษาไทยอีกรอบหนึ่งนะครับว่าได้ทำให้นกน้อย กับเจ้าดอกไม้น้อยเจ้าหญ้าน้อยนะล้วนถูกปลุกตื่นปลุกให้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับเข้าใจความหมายนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเหมือนถ้าเหมือนก็คืออ่าพวกมันนะพวกมันถ้าเหมือนนะครับขั้นเจี้ยนก็คือได้เห็นขั้นเจี้ยน ขั้นเจี้ยน เชียนหนิวฮวานะดอกเชียนหนิวฮวานะครับดอกไม้ชนิดหนึ่ง กัวหลานอ่ากัวหลานสองคำนี้นะครับก็คือโดยแท้จริงตามที่คาดคิดเอาไว้ ตามที่คาดคิดเอาไว้นะครับกัวหลานโดยแท้จริงอ่าแปลว่าโดยแท้จริงก็ได้กัวหลาน เออแปลว่าในผลที่สุดอ่าผลที่ตามมากัวหลานนะกัวหลาน อ่าเข้าใจนะครับกัวหลาน อ่าโดยแท้จริงตามที่คาดคิดเอาไว้นะครับเต้าเลยได้มาถึงเสียวเหนียวก็คือนกน้อยเจียแปลว่าบ้านเสียวเหนียวเจีย บ้านของเจ้านกน้อยนะครับ อ่านทั้งประโยคนะครับ他们看见牵牛花果然到了小鸟家อีกเที่ยวครับ他们看见牵牛花果然到了小鸟家อีกเที่ยวนะครับ他们看见牵牛花果然到了小鸟家นะครับก็แปลไทยอีกเที่ยวนะครับแปลว่าพวกมันนะครับตามที่คาดคิดเอาไว้นะครับได้เห็นอ ดอก เชียนหนิวฮวาไปถึงบ้านของเจ้านกน้อยแล้วนะครับ โตก็คือทั้งหมดทั้งสิ้นโตนะครับโตคำนี้แปลว่าทั้งหมดทั้งสิ้นโตเกาซิ่งก็คือมีความสุขดีใจดีใจหรือมีความสุขเกาซิ่งจีก็คือที่สุดอ่าจีนะเติมคำว่าจีก็แปลว่าที่สุดเกาซิ่งจีก็คือดีใจที่สุดลาก็เป็นอุทานนะครับแปลว่าเลยทั้งหมดก็ดีใจที่สุดเลยนะครับทั้งหมดหรือทุกคนนะทั้งหมดก็ดีใจที่สุดเลยโตเกาซิ่งลาอ่านทำทั้งหมดอีกเที่ยวนะครับ他们看见牵牛花果然到了小鸟家都高兴极啦อีกเที่ยวครับ他们看见牵牛花果然到了小鸟家都高兴极呀อ่าจีลานะครับอ่าก็แปลอีกให้ฟังอีกเที่ยวหนึ่งก็แปลว่าอ่าพวกมันนะครับอ่าตามที่คาดคิดเอาไว้ได้เห็นเจ้าดอกเชียนหนิวฮวานะครับไปถึงบ้านของเจ้านกน้อยอ่าก็รู้สึกดีใจเป็นที่สุดเลยนะครับ ก็จบนิทานเรื่องนกน้อยกับดอกมอร์นิ่งกลอรี่หรือคนไทยเรียกว่าดอกลำโพงนะครับเป็นไม้เลื้อยชนิดหนึ่งนะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เรียนภาษาจีนไม่ยากนะครับแต่ต้องขยัน ฟังบ่อยๆอ่านบ่อยๆนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับคำศัพท์นะครับไม่นานก็จะ สามารถสื่อสารกับคนจีนได้ภาษาจีนเป็นภาษาที่ เป็นสัญลักษณ์นะครับก็เรียนยากนิดนึงแต่ถ้าเราฟังบ่อยๆมันก็ง่ายนะครับสวัสดีครับใจเจียน